สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตร ธรรมะชาติ Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารับชม การเดินสาย ทำระบบน้ำหยดในสวนนะครับ ซึ่งเรา เคยทำไว้แล้ว ในสวนนี้ แต่นี้ว่าปัญหาที่เกิด ก็คือว่า เราเดินสายลอยไว้นะครับ ก่อนที่เราจะขุด ฝังสายนี้นะฮะ อันนี้เราเราได้แก้ไขทำใหม่ โดยการขุดร่อง แล้วก็นำท่อ พี อี อันนี้ก็คือ เป็นท่อดำ คาดส้มนะครับ เอามาทำท่อน้ำหยด เป็นสายเมนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อ สายไมโครดำๆ แล้วก็ใส่หัวน้ำหยด ไอ้ที่เรามาแก้ไขตรงนี้ก็คือว่า ปัญหาที่เราพบก็คือ อพอเวลาเราไม่ได้ฝังท่อ สายน้ำนี่นะครับ เราลอยสายไว้ ทำระบบน้ำหยด มันจะมีมด บางชนิดนะครับ มันจะมากัดสาย เขาเรียกสายไมโครที่สำหรับทำน้ำหยดนี่นะฮะ ซึ่งเป็นสายดำๆงี้นะครับ แบบนี้ เป็นสายดำๆแบบนี้ แล้วมดมันจะมากัดนะครับ แล้วมันจะทำให้ท่อแตก แล้วเราใช้ระบบน้ำประปาบางครั้งต้องคอยตรวจสอบบ่อยๆ ถ้าหากว่ามันเจาะแตก จะทำให้น้ำมัน ไหลเร็วเกินไปนะครับ ซึ่งก็ เป็นค่าใช้จ่ายที่ เพิ่มขึ้น เพราะสวนเรามันมันไม่มีระบบน้ำธรรมชาติ เรา เราทำสวนด้วยระบบน้ำประปาหลวงนะฮะ เพราะนั้นมันก็เป็นความ มันเป็นต้นทุน เราก็ต้องหาวิธีแก้ไข เราก็ได้ทำการน้ำหยดไว้นะครับ มันก็สามารถทำให้เราทำเกษตรได้ นี่ครับท่อ พี อี อย่างนี้ ท่อไมโครอย่างนี้ครับ เพราะถ้าเราลอยไว้เนี่ย มันจะมีมดบางชนิดกัด แล้วมันจะทำให้ ท่อมันรั่ว แบบนี้นะครับ เราก็มาตัดต่อไว้ ผมก็เลยแก้ไขใหม่ โดยการมา วางสาย ขุดหลุมเป็นร่องยาวนะครับ บริเวณตรงกลางสวน แล้วก็เดินท่อน้ำไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการกลบ กลบแล้วก็เอาน้ำลดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นโพรงอากาศระหว่างดินกับท่อที่เราเดินไปเนี่ย ถ้าเราไม่ลดน้ำหรือทำให้มัน มันจะเป็นสะพานมดได้เป็นอย่างดีอีก เพราะนั้น มันจะทำให้เกิดความเสียหายได้ แล้วก็การเดินสายกลางแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราประหยัดสายไปอีก โดยโดยทีแรกเราเรา เราเดินสองฝั่ง คู่ขนานไป แต่พอเรามาคำนวณแล้ว เราเดินตรงกลางเส้นเดียว มันจะประหยัดท่อได้กว่า แล้วก็การดูแลมันจะง่ายกว่า เพราะท่อมันฝังดินแล้วเวลาเราตัดหญ้า เราทำความสะอาดสวนมัน มันไม่ต้องไประวังสายน้ำนะครับ เราก็เดินง่ายๆ เอาท่อ ขุดหลุมเป็นร่องยาวแล้วเราก็วางท่อมา ซึ่งเราก็มี สายเมนประปาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต่อกับบอลวาล์ว แล้วก็ต่อหางปลาออกไปนะฮะ ซึ่งมันมีขายเป็นชุดเซตของมันนะครับ อันนี้เป็นท่อประปานะเราเดินเข้ามาไว้ในสวนเป็นสายเมนนะ พอเวลาเราเปิดใช้น้ำหยดมันก็เปิดไม่มากหรอกครับ ใช้เปิดแค่นิดหน่อย มันก็สามารถ เกิดแรงดันในท่อแล้วก็ ปล่อยเป็นน้ำหยดได้นะครับ แล้วก็น้ำที่ใช้ใน ปกติมันก็ไม่ตกไม่ลดแรงดัน ในบ้านก็สามารถเปิดใช้ได้ปกติ นั้นก็เลย เราก็เลยสามารถที่จะเอามาทำเป็นเกษตรได้อีกส่วนหนึ่ง ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูก มันก็สามารถให้ผลผลิตได้ มันได้กินน้ำตลอดเวลา คือถ้าเราทำน้ำหยดแล้วเนี่ย มันคุ้มค่านะครับ กับการที่เราต้องลากสายยางรถมัน การค่าใช้จ่ายมันต่างกันมากนะครับ ถ้าทำน้ำหยด ช่วงแรกๆมันอาจจะดูว่ามัน ไม่เยอะ ความชุ่มชื้นมันอาจจะยังน้อยแต่พอมันหยดไปเรื่อยๆแล้วบริเวณโคนต้นมันจะแผ่กระจายความชื้นไปเรื่อยๆเพราะมันหยดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็จะ ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับ วันนี้ก็ มา นำเสนอ การเดินระบบน้ำหยด นิดหน่อยนะครับ เผื่อว่า ท่านใดที่จะทำแล้วยังไม่ทราบปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้แนวทางไป ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้กับ การเดินระบบ ท่อ พี อี ในสวนนะครับเพื่อทำน้ำหยด วันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ